นมัสการ พระคุณเจ้า พี่น้อง ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ไหนมาจากประโคนชัยยกมือหน่อยอำเภอประโคนชัย
บ้านกรวดครับ
อำเภอบ้านกรวดยกมือ อำเภอบ้านกรวดอำเภอบ้านด่าน คุณพี่อยู่อำเภออะไร
ลำทะเมนชัยนครราชสีมา
โอ้
โคราช
ลำทะเมนชัย ใครมาจากโคราช ฮะ
สามท่าน
ไม่คือมาหลายแท้ ก็ วันนี้ เราจะมา เรียนรู้ รัฐธรรมนูญไทย เล่มนี้นะครับ รัฐธรรมนูญไทยเป็นอะไร รัฐธรรมนูญไทยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ที่ผ่านมา ใครเคยอ่านรัฐธรรมนูญมั่งยกมือ ไม่เคยเลยเคยใช่ไหม
เคยอ่านแต่
เคยอ่าน
อ่านแต่ เคยผ่าน
ถ้างั้นถามว่ารัฐธรรมนูญมีกี่มาตรา
ที่มาตรา
ยิ่งแล้วใหญ่เลย
เคยจำว่า
กี่หมวด แล้วใหญ่เลยฮะ
เจ็ดหมวด หรือว่าเจ็ดหมวด
มีทั้งหมดเอาเขียน
เขียน
กระดาษให้พระคุณเจ้าด้วยกระดาษปากกา ถวายพระคุณเจ้าด้วย
วันนี้กระดาษ
เขียนพร้อมกันนะครับ รัฐธรรมนูญไทย มี279มาตรา แบ่งเป็น16หมวดคนที่เขียนไม่ได้ไม่เป็นไรฟังเอา กลับมาหน้าต้องเขียนแล้วล่ะ เราปากกา ที่6เมษายน 2560 ประเทศไทยประกาศใช้รัฐธรรมนูญเมื่อวันที่6เมษายน 2560 อยู่ในมือผมนี้นะครับ นี่รัฐธรรมนูญปัจจุบัน มีทั้งหมด279มาตรา แบ่งเป็น16หมวด แบ่งเป็น16หมวด อันนี้ไม่ต้องจดนะครับเพราะว่าจะให้ทุกท่านได้ยืม ให้ยืมนะ ไม่ต้องจดนะครับอ่านให้ฟัง หมวด1บททั่วไป หมวด2พระมหากษัตริย์ หมวด3สิทธิของปวงชนชาวไทยหมวด4หน้าที่ของปวงชนชาวไทย หมวด5หน้าที่ของรัฐหมวด6แนวนโยบายแห่งรัฐหมวด7รัฐสภาเกี่ยวการเมือง ถามว่าท่านเคยอ่านหมวดสิทธิเสรีภาพของตนเองแล้วหรือยัง ใครเคยอ่านไหม ไม่เคยใช่ไหม
ยัง
ไม่เคย
เคย
เมื่อไม่เคยเนี่ยแล้วคุณจะใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญได้ยังไงจริงไหมคุณกรรมนาถ จริงป่ะ วันนี้ยกตัวอย่างเรื่องคุณกรรมนาถชัดเจนนี่มาจากบ้านกรวดประโคนชัยเขมรใหญ่เขมรบาท
มา
มีที่ดินของตนเองอยู่เท่าไหร่ไร่
35ครับ
35ไร่ ที่นส3ถูกต้อง วันนี้ไปยื่นรางวัดที่ดิน วัดไปวัดมาขณะนี้ที่ดินเหลือกี่ไร่
29
29 ไร่หายไปไหนหรอ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
ถูกต้อง
หายไปเพราะว่า มีคนเอาที่ดินไปถมที่ ให้คุณกัมปนาทและบอกเป็นที่หลวง โอเคไหมพี่อะไรไม่รู้หรอก เป็นที่หลวงเอาที่เลยหายไป หายไปแล้วไงต่อ ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมไปร้องผู้ตรวจการสมัยพ่อเขาอยู่ใช่ไหม
ครับ
ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินไปร้องสภาร้องไปหมดแล้วประเทศนี้ สุดท้าย2 วันที่แล้ว ที่ดินนัดไปไก่เกลี่ย ผมก็ถามคุณกับไก่เกลี่ยกับใครอ่ะ บอกไม่รู้ เห็นไหมคือคุณไม่รู้อะไรเลยนึกออกไหม ไก่เกลี่ยต้องมีคู่นี่ไหนยืนหันหลังหน่อยสิ หันหลังหน่อยเนี่ยศูนย์ไก่เกลี่ยเนี่ยนะ คำว่าไก่เกลี่ยต้องมีคู่กรณีโอเคไหม กรรมนาถไปวันนั้นคู่กรณีไปเปล่า ไม่มี
ไม่ไป
มีแต่เราผู้เสียหาย เห็นเนี่ยอันนี้เกิดจากอะไรครับพี่น้องครับและคุณเจ้าเกิดจากเราไม่รู้กฎหมายอะไรเลยใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ยังไม่พอครับ ขาดพี่เลี้ยงใช่หรือไม่
ใช่